จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่แพร่ระบาดในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ การแพทย์วิถีใหม่หรือ New Normal Medical Service จึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างแนวทางให้กับประชาชน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เกิดความเหมาะสม โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เป็นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นคือจังหวัดปัตตานี จึงเป็นที่มาของการนำร่องโครงการ New Normal Medical Service Pattani model ภายใต้เป้าหมายคือ 1. ให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่หรือ 2P Safety อย่างการผ่าตัดวิถีใหม่ การแพทย์ฉุกเฉินวิถีใหม่ รวมทั้งการทำทันตกรรมปลอดภัยด้วย 2. การให้บริการจะลดความแออัด 3. ด้วยการใช้เทคโนโลยีทำให้ผู้ป่วยทุกคนเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ซึ่งแนวทางทั้ง 3 ข้อที่กล่าวมาข้างต้น ได้มีการดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรม และจะขยายไปยังทุกภูมิภาคทั่วประเทศต่อไป
กรมการแพทย์ในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบการจัดระบบการรักษาพยาบาลของประเทศในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 การจัดทำโครงการพัฒนารูปแบบระบบบริการทางการแพทย์วิถีใหม่หรือ New Normal Medical Service ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการวิจัยการพัฒนารูปแบบการคัดกรองเพื่อรองรับการจัดบริการทางการแพทย์วิถีใหม่และการจัดทำโครงการนำร่อง 4 เรื่องได้แก่ห้องผ่าตัดวิถีใหม่ห้องฉุกเฉินวิถีใหม่การรักษาโรคเรื้อรังวิถีใหม่การให้บริการทันตกรรมวิถีใหม่การพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์ที่เหมาะสมอันนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคต
การวางแผนเกี่ยวกับ New Normal ผมคิดว่ามีปัจจัยที่สำคัญที่ต้องพิจารณาอยู่ 4 ประการ ประการที่ 1 คือแนวคิดเรื่องของภูมิศาสตร์กับภูมิสังคม เรามีปัญหาอะไรในด้านภูมิศาสตร์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลักษณะประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นภูมิสังคมนั้นเกี่ยวข้องอย่างไร บางครั้งเราวางแผนแล้วนั้นไปไม่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ในพื้นที่ก็ต้องมาแก้กัน ประการที่2ครับคือการมองจัดการเรื่องของสถานรักษาพยาบาลทางการแพทย์ต้องวางแผนทั้งในสถานพยาบาลและนอกสถานพยาบาล ในสถานพยาบาลนั้นอาจจะมองทั้งโรงพยาบาลและก็รพสตคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ส่วนภายนอกนั้นเราต้องมองเรื่องของอาสาสมัครมวลชนอสมต่างๆ หรือความร่วมมือจากภาคหน่วยต่างๆ เรื่องที่3นะครับก็คือการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ให้สอดคล้อง วันนี้ในเรื่องของการผ่าตัดต้องมีเครื่องช่วยหายใจ กรณีที่มีโรคติดเชื้อลักษณะนี้ระบบการจัดการเครื่องมือต้องมีความพร้อม ต้องแยกโซนแยกยูนิตให้มีความพร้อมมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลักการที่4ครับ นั่นคือการบริหารจัดการ คือเวลามีโรคติดต่อขึ้นมาเนี่ย บุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่จำนวนจำกัด แล้วก็มีหน้าที่อยู่แล้วเนี่ยต้องทำหน้าที่ในลักษณะที่เรามีเหตุการณ์อย่างนี้ฉุกเฉินเพิ่มขึ้นนั้นเราจะต้องจัดการอย่างไร เป็นเรื่อง ชีวิตวิถีใหม่ที่ต้องทำให้เป็นปกติ ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเป็นความฉุกเฉินขึ้นมานั้น เราต้องจัดการให้ได้นะครับ นี่คือความสำเร็จของจังหวัดปัตตานีครับ